ต้อม รัชนีกร อดีตนางเอก อวดหน้าใหม่ตึงเปรี๊ยะ อวดหน้าใหม่ตึงเปรี๊ยะ ต้อม รัชนีกร อดีตนางเอกขอสวยกระชากวัย ห้าสิบสอง กะรัต อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานสำหรับอดีตนางเอกชื่อดังต้อม รัชนีกร ที่มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามมากมาย ซึ่งแต่ละบทบาทต้อมเล่นได้แบบถึงใจสุดๆ ถึงแม้ปีนี้จะอายุเข้าเลขห้าแล้ว แต่ต้อม รัชนีกรยังสวยไม่เปลี่ยน ล่าสุดต้อมได้ไปทำศัลยกรรม อัพหน้ากระชากวัย ขอเปลี่ยนจาก ห้าสิบสอง เป็น ยี่สิบห้า ทั้งดึงหน้าตัดกราม ทำจมูก ทำตา ซึ่งตอนนี้ผ่านมา สิบสี่ วันแล้ว พร้อมอวดโฉมให้ได้เห็น โดยต้อมเผยว่าอาจจะย้อนวัยนะคะ ไม่ว่าจะดึงหน้าตัดกราม ทำจมูก ทำตาทุกอย่าง งานนี้หลายคนต่างลุ้นอยากเห็นหน้าใหม่ของต้อม แล้วว่าถ้าเข้าที่แล้วจะสวยมากน้อยขนาดไหน ซึ่งก็ต้องขอเวลาอีก สาม เดือน เพื่อความสวยเข้าที่แบบเป็นธรรมชาติจ้า เห็นว่าคุณแม่ไม่รู้ว่าลูกร้องเพลงได้ คือตอนเด็กๆไม่ว่าจะร้องเพลงหรือตีกลองหรืออะไร นางจะไม่ให้แม่รู้ นางจะอายนางจะเขิน อย่างตอนเด็กที่จะไปประกวดร้องเพลง เราก็เอาลูกไปให้เพื่อนของเราสอน แต่อีแม่ต้องไปอยู่ข้างนอก ห้ามอยู่ตอนที่กำลังสอน ไม่งั้นลูกจะไม่ยอมร้องเพลง แต่เอาก็แอบดูผ่านกระจก อยากรู้ว่าร้องได้ไหม วีวี หนูเป็นคนขี้เขิน เขินกับทุกคนเลย เขินมากกับคนที่อยู่ใกล้ตัว อย่างวันนี้มาออกรายการและเพื่อนเห็น แล้วมาแซวเราก็เขินไปอีก แต่ความสามารถวีวีขนาดนี้ แต่แพ้คนที่มาร้องลิปซิงค์ มันไม่ได้ลิปซิงค์ แต่เหมือนว่าเขาเอาไมค์มาเอง เอาอุปกรณ์มาเอง เขาออโต้จูนกับไมค์ ยังไงเขาก็เพราะกว่าหนูอยู่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมอุปกรณ์มาขนาดนี้ เพราะคิดว่าถ้าคนเราเก่งจริง อุปกรณ์พวกนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ซึ่งเราได้ที่สอง แต่ก็ไม่ได้เสียใจอะไร แค่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ ต้อม ตอนแรกเราก็บอกว่าไม่เป็นไร แต่เขาก็เล่าให้ฟังว่าคนกรี๊ดให้เขาเยอะกว่าคนที่ได้ที่หนึ่งอีกนะ เราก็บอกว่าให้จงภูมิใจ เพราะได้เสียงกรี๊ดเยอะกว่า